สวัสดีค่ะ แนนซี่ทรัพย์สมัยนะคะ วันนี้นะคะแนนมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แนนอยู่ที่ในงานที่ตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักค่ะ วันนี้เป็นฤกษ์ดีมาก สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า ปันสุขปันน้ำใจด้วยรักและห่วงใยจากใจ นะคะ ท่านรอตตวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีนะคะท่าน้ำอ้อยม่วงหัก และคุณไพรินโตอิมนะคะรองนายกเทศมนตรีค่ะ วันนี้นะคะทั้งสองท่านก็ได้มีการแจกถุงปันสุขนะคะให้ ประชาชนและชาวบ้านแถวนี้ค่ะ ในนามปาราจาวิรัตค่ะนะคะ ในงานเนี่ยเขาจะมีการกรองผู้ที่เข้ามารับก่อนนะคะให้มานั่งที่โต๊ะ หลังจากนั้นก็จะไปลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จก็จะเข้าสู่ประรำพิธีนะคะ ก็แนนก็ดีใจมากเลยที่ได้มีส่วนนะคะในการเอ่อมาถ่ายทำรายการนอกสถานที่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีการกรอง คัดเลือกนะคะ เอ่อมีใช้หน้ากากอนามัยแล้วก็เดี๋ยวลงทะเบียนเสร็จก็จะเข้าสู่ประรำพิธีค่ะ งานปันสุขปันน้ำใจด้วยรักและห่วงใยจากใจร้อยตำรวจ ตรีรตตวิรัตโตอิมซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีนะครับผม นายฉัตรชัยชัยชโลธรนะครับเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ท่านนายกร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมนะครับแล้วก็ท่านรองนายกท่านรองไพลินโตอิมนะครับแล้วก็พร้อมกับครอบครัวนะครับได้จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายช่วงที่ประชาชนประสบปัญหาวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็เป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมนี้จัดมาแล้วสองวันนะครับโดยที่สองวันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มอบ
ค่ะ
ถุงยังชีพให้กับประชาชนในเขตตำบลท่าน้ำอ้อยนะครับวันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่ท่านนายกวิรัตและก็ท่านรองไพลินนะครับจัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในเขต
ค่ะ ค่ะ
ตำบลม่วงหักนะครับวันนี้ทั้งหมด หกร้อยเก้า ครัวเรือนนะครับ
หกร้อยเก้าครัวเรือนวันนี้เป็นวันที่สองใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นวันที่สามครับ
อ๋อวันที่สาม
ครับผม
แล้วทุกคนนี้ต้องผ่านการกรองมาก่อน
อ่าอันดับแรกนะครับขั้นตอนใช่ขั้นตอนในการเข้ารับบริการก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ
ใช่ไหม ใช่ กรอง
จุดลงทะเบียนพอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะไปนั่งตามเก้าอี้ที่เราจัดไว้ให้ตามมาตรการเว้นระยะห่างนะครับตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดของทางราชการอย่างเข้มงวด
จ้ะ เห็นมี เห็นเห็นท่านบอกว่ามีคูปองแจกทุกคนใช่ไหมคนที่เข้ามา
ใช่ครับผมคูปองนี้ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะครับก็จะเป็นคนเอาคูปองเนี่ยไปกระจายจ่ายแจกให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตตำบลท่าน้ำอ้อยและตำบลม่วงหักนะครับที
อ๋อ่
ที่อาศัยอยู่นะครับนี่แล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยอันเนี้ยก็จะได้รับการแจกจ่ายคูปอง
อ๋อวันนี้ก็หกร้อย
เพื่อที่ วันนี้หกร้อยเก้ารายครับหกร้อยครัวเรือนครับหกร้อยเก้าครัวเรือนครับ
ร้อย หกร้อย เก้าครัวเรือนเลขดีนะหก
วันนี้นะคะแนนได้มาร่วมงานและถ่ายทำรายการค่ะ เป็นงานสวัสดีปีใหม่ มอบถุงปันสุขปันน้ำใจ ห่วงใยให้กับประชาชนค่ะ ที่สำนักงานบ้านทรงไทยปลาจาวิรัตร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิม นายกเทศมนตรีท่าน้ำอ้อยม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมท่านรองไพลินโตอิมและบุตรธิดา ได้มาสวัสดีปีใหม่ พร้อมมอบถุงปันสุขปันน้ำใจให้กับประชาชนค่ะ ที่สำนักงานบ้านทรงไทยปราจาวิรัตริมถนนเอเชีย ท่าน้ำอ้อยม่วงหัก ทางไปจังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้มีประชาชนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ครัวเรือนนะคะ แล้วก็ได้แจกปัจจัยคนละ ห้าร้อย บาทค่ะ บรรยากาศในงานแจกถุงปันสุขก็มีการคัดกรอง แล้วก็ลงทะเบียน สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง โดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลในชุดผ้าไหมสีเหลืองสวยงาม ก็ได้มาร่วมอำนวยความสะดวกค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ทางท่านนายกเทศมนตรี และรองนายกพร้อมบุตรธิดา ก็ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณนะคะ แล้วก็มีสื่อมวลชนมาร่วมเป็นสักขีพยานมากมายเลยค่ะ
วันนี้นะครับ เป็นวันที่โอกาสดีที่เราได้มาพบกันอีกหนึ่งครั้ง เมื่อปลายปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้มีผลกระทบจากโรคใหม่มาอีกแล้ว โรคโอไมครอน จากโควิด สิบเก้า มันแปรเปลี่ยนมาเป็นโรคใหม่อีกแล้ว พวกเราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราตามหลักที่สาธารณสุขได้บอกเราให้เราปฏิบัติแมสนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ ไปไหนใส่ตลอด แล้วท่านจะปลอดภัย ถ้าท่านไม่ใส่อาจจะติดเชื้อได้
ค่ะ กราบสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลม่วงหัก ตำบลท่าน้ำอ้อยที่รักทุกท่านนะคะ ดีใจนะคะที่ได้วันนี้ก็ได้มอบถุงปันสุขนะคะ ปันน้ำใจนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลม่วงหักทุกท่านในวันนี้นะคะ ขอส่งความสุขสวัสดีปีใหม่ มายังพี่น้องทุกท่านนะคะ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะคะ จากใจของครอบครัว ร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมไพลินโตอิม แพทย์หญิงณัฐพรโตอิม นายสุภเกียรติโตอิมนะคะ
ยินดีนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมรับถุงยังชีพนะคะ วันนี้นะคะ ในถุงนะคะก็จะมีเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอาหารสดด้วยนะคะ ที่ทางครอบครัวได้ทำมา เนื่องจากว่าเกรงว่าท่านเนี่ยกลับไปแล้วจะมืดค่ำแล้วจะทำให้การทำอาหารเนี่ยไม่สะดวก ก็เลยมีอาหารสดไปให้ด้วย กลับไปท่านสามารถไปทานได้เลยนะคะ นอกจากนี้คุณแม่บอกว่ายังมีหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพราะว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยถือเป็นอาวุธที่สำคัญในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดณปัจจุบันนะคะ
ปลาร้าจ่าวิรัตถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงและส่งขายทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ ก็มีสาขาที่กรุงเทพอยู่ที่ตลาดไทย แล้วก็ที่ท่าน้ำอ้อยม่วงหัก แล้วก็ร้านจำหน่ายริมถนนสายเอเชียทางไปและกลับจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อิ่มใจผู้ให้สุขใจผู้รับค่ะ
ไม่สะดวก สทพัฒน์ประสานสทชูชีพ
นะคะก็ วันนี้อิ่มใจมากเลยพี่ไพลิน
ประสานคุณใหม่อารีด้วยครับตาม
ค่ะ
โอ้โห
ชูชีพด้วยเลยครับ
เป็น
เรียกว่าเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขอะพี่
นะฮะ ทุกหมู่บ้านครับ
ใช่ค่ะค่ะเพราะว่า
ตำบลม่วงหัก ท่านกำนันปัญญาพร้อมทีมงานช่วยดูแล
นะคะที่เราจัดมาแต่ละโครงการนี่ทุกชาวบ้านมีความสุขมากๆเลยค่ะ
สทรณีครับ
เพราะว่าของเรามอบให้อย่าง
ของที่ไม่ใช่ของเราอย่านำไปเพราะบางคนก็อาจ
ไปกันไม่ไหวเลยค่ะนะคะไปกันไม่
เออ
จะ
ไหวเลยทั้งอาหารหวานคาวของอุปโภคบริโภคและของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ถือไปไว้ที่รถก่อนครึ่งหนึ่งแล้วกลับมาใหม่ นะครับ
ของเราสุด
ถือว่าเรา
ขอให้ท่านเดิน
ยอด
เป็นการทำบุญปี
ทางโดยสวัสดิภาพนะ
ใช่ค่ะทำบุญ
ใหม่
ครับ
ปีใหม่นะคะ
เราแจกของด้วยเนาะ
สวัสดีปีใหม่สองพันห้า
ค่ะแจกของ
โอ้หนูเห็น
ร้อยหกสิบห้า
ด้วยค่ะ
สีหน้าทุกคนแล้วมีความสุขมาก
ชาวตำบลม่วงหัก
ใช่ค่ะ
เลย
ปันสุขปัน
ใช่ค่ะ
นะเขาเรียกอะไรนะแจกปันสุขปัน
น้ำใจ ด้วยรักและห่วงใยจากใจ
ปันสุขค่ะ
ใจ
ร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรี
ปันสุขปันน้ำใจ
อันนี้ชาวตำบล
รองไพลินโตอิ้มรองนายก
ท่าน้ำอ้อยม่วงหักค่ะแต่วันนี้ตำบลม่วงหักตำบลท่าน้ำอ้อยจัดไปสองครั้งแล้วค่ะ
แพทย์หญิงณัฐพรโตอิ้มบุตรสาวของท่านและคุณสุภเกียรติโต
ใช่ค่ะ
สองครั้งไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อิ้ม สำหรับเจ้าหน้าที่
ค่ะพี่
เพราะว่าครั้งเดียวครั้งเดียวไม่พอค่ะ
ของทางเทศบาล ทีมงานเวที
ค่ะ
เพราะ
เครื่อง
ค่ะ
ว่าสถานที่เรานั่นแล้วคนมันจะเยอะด้วยค่ะ
เสียง นะทาง ชุมชนนะครับ
อ๋ออุ้ยดีใจ
ค่ะ
จะมี
จังเลย
ค่ะ
อาหารรับรองท่าน
เนี่ยหนูก็มาจาก
เลี้ยง
กรุงเทพเพราะว่า
ท่านช่วย
ใช่ค่ะ
เพื่อพี่สาวสุดที่รัก
ดูแลมาโดยตลอดและทีมงานจาก
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะต้องขอขอบคุณค่ะร้อยตำรวจตรีวิรัต
ชุมชนด้วยนะครับรองไพลินบอกว่า
โต
โต
มี
อิ่ม
อิม
อาหารนะครับที่ห้องนะ
ค่ะ
ท่าน
ตอนหลังนะครับไป
นายก
นายก
ทานอาหารกันก่อนก็ได้
เทศมนตรีตำบลท่าอ้อยม่วงหักค่ะ
แล้วก็คุณไพรินโตอิมก็เป็นท่านรอง
ทีมงานเสื้อเหลืองนะครับทีมงานเสื้อเหลืองนะครับ
ค่ะเรานี่เป็นท่านรองค่ะ
นายก
พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอกล่าวคำขอบคุณทุกท่าน
อ่าแล้ววันเนี้ยที่มาเนี่ยอยากทานปลาร้าจ่าวิรัต
ได้เลยค่ะจัดไว้ให้เดี๋ยวไปทานกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวแพ็ค
ให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถือแพ็กเกจเอาไปฝากเพื่อนๆได้เลยค่ะจัดไว้ให้
เดี๋ยวเราก็เดินเข้ามา
อ่า
เรียบร้อยเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ค่ะ
ประชาชนที่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอ่อชมเราอยู่ทั่วโลกเนี่ย
ใจเย็น
ค่ะ
ปลาร้าจ่าวิรัตตอนนี้เขา go inter แล้วนะ
ไม่ต้องรีบรถ ครับเดี๋ยวรถจะเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวรถจะเข้ามาไม่ได้
ค่ะอร่อยมากค่ะ
อ่าแล้วไม่ต้องมาถึงนครสวรรค์เรามีที่ตลาดไทย
ใช่ค่ะมีที่ตลาดไทยค่ะ
อ่าเดี๋ยวรถจะเข้ามาไม่ได้
เออนะคะแล้วก็
ค่ะสั่งทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ใช่อ่ะบอกเบอร์เลยพี่
ค่ะ ค่ะสั่งทางออนไลน์ก็เบอร์ศูนย์ห้าหก
ค่อยๆไปนะครับ ระวังจะไป
สองหกเจ็ดสี่เก้าเก้านะคะ
สาขาตาคลีมียัง
ประสบอุบัติเหตุนะถ้าไม่ไหวจริงๆยังไง
ตะตะคียังไม่มีค่ะ
นี่ไงรองนางสาวไทยหนูมา
ให้นั่งรอก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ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 
อ่า
เดี๋ยวรอให้
สาขาตาคลี
สาขาตาคีนะคะเดี๋ยว
ทางด้านหน้าเบาๆก่อนแล้วก็
ค่ะ
ลองนางสาวไทยจะขายปลาร้านะคะ
เดี๋ยว จะมีรถ
ค่ะ ๆ ขอบคุณมาก
ของ
อ่าคุยหน่อย
เลยค่ะ
สวย
คุยหน่อยเขากำลัง
ทีมงานตำบลผู้ใหญ่บ้าน
ปลาร้าแล้วสวยค่ะ
เขาเป็น
และ
ค่ะ
ลูกค้าจากวิรัตอ่ะคุย
ทางสทนะครับ
ค่ะลูกค้าประจำน่ะ
หน่อย
จะมา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ช่วย
ค่ะนะคะก็รายการเรานะคะ
อำนวยความสะดวกครับ
on air ทั่วโลกค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณไพรินโตอิมนะคะ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่เรียกว่ามีน้ำใจ
ใจเย็น อ่านะหมู่สี่
แจกทุกปี
ค่ะ
หมู่สี่ท่านกำนันกำนันนี่
นะคะแล้วก็อิ่มบุญมากงานนี้
ค่ะ
ทีมงานมาช่วยแล้ว
นะคะนักข่าวก็เลยถามว่ามีแจกให้ผมไหม
อ่ามีค่ะมีค่ะเดี๋ยวจัดไว้ให้
<laughs> แต่วันนี้
นี่
นะคะ
ทุกคนได้ปลาร้าจากวิรัตนะคะอย่า
คือ
ค่ะ
ลืมนะคะ
สิ่งที่
ผ่านมานครสวรรค์นะคะ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อย
ค่ะ
เรือทรงไทยอาจจะ
ม่วงหักรองตำรวจ
ค่ะ
โปรโมทอะไรเชิญเลยพี่
ตรีวิรัตโตอิ้ม
ค่ะ
รองปรินโตอิ้มมอบครอบครัวให้
ก็นะคะก็ขอฝากนะคะฝาก
ทุกท่านนะครับ
ธุรกิจกิจการปลาร้าจ่าวิรัตนะคะของเราก็มีปลาร้าทรงเครื่อง
ให้สิ่งดีกับทุกท่าน อาหารมื้อเย็นวันนี้ไม่ต้องไปทำเลยนะครับมีทั้งกับข้าวมีทั้งขนมจีนน้ำยาและชานม
ปลาร้าทรงเครื่องน้ำพริกหลากหลากหลายชนิดนะคะอร่อยอร่อยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีน้ำปลาร้าจ่าวิรัตนะคะ
ท่านจะได้
ค่ะ
อายุยืนยาวมีหน้าที่การงานที่ยืดยาวเหมือนเส้นขนมจีนนะครับ
น้ำปลาร้าจ่าวิรัตแล้วก็จะออก จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ แม่ไพลินจ่าวิรัตปันสุขค่ะจะออกวางตลาดออกออนเอออกวางตลาดวันที่สิบเจ็ดมกรานี้แหละค่ะ
ธนบัตรที่จะไป ใช้จ่ายในครอบครัว
โอ้เลิกดีแล้วทรงไทยที่สร้างเนี่ยเอาไว้
เลิกดีค่ะ ค่ะ
อาหาร
ถ่ายหนังหรือไว้ทำอะไร
ผลไม้
<laughs> ก็ไว้ให้
<laughs>
ไว้ให้
ทุกอย่าง
พระองค์ท่านอยู่ล่ะค่ะ
อ๋อ
ค่อยๆไป
<laughs> ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเอ่อพี่ทำสาขาใหม่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
นะครับ ทุกท่านที่ยังไม่มีคนดูแล
ค่ะค่ะทำ
สำหรับคน
ก็
ใหม่ค่ะ
ที่จะเดินทางขึ้น
ให้นั่งรอก่อนนะครับ
ใช่ขึ้น
เหนือ
เดี๋ยวจะมีเจ้าที่ของ
เหนือค่ะขึ้นเหนือไม่ต้องไปไปไปยู
ไปยู
หมู่บ้านหรือ
เทิร์นเลย
เทิร์น
สมาชิกสภาเทศบาลจะ
ค่ะตรงนี้เลยค่ะมาแวะตรงนี้เลยค่ะ
และตอนกลับจากเหนือก็ไม่ต้อง
ช่วย
ก็ไม่ต้องยูเทิร์นค่ะใช่ค่ะ
ยูเทิร์น เพราะว่าจ่าวิรัตดักไว้หมด
ดักหมดเลยทั้งขึ้นทั้งล่องค่ะโอเคนะคะ
นะเพราะฉะนั้นที่ตาคลีก็จะมีเร็วๆนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นางงามคุณเพชรราครุฑหอม
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะ
นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับแล้วก็
ค่ะต้องขอขอบคุณ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่
ค่ะค่ะสวัสดี
ทีมงานคุณเล่นคอนโดและ
นะคะวันนี้นะคะเรามีความสุขมาก
ไทยโกสุ
ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะปาราจ่าวิรัตนะคะร้อยตำรวจตรีวิรัตและคุณไพรินโตอิมนะคะซึ่งเป็นสปอนเซอร์เราค่ะแล้วเราติดตามกันได้ในที่นี่ฟ้าใสนะคะ
นครสวรรค์ครับ
by Nancy ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสุขสันต์ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้นะคะแนนซี่ก็อยู่กับ ท่านนายกเทศมนตรีนะคะร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิ้มค่ะก็อยากให้ท่านนะคะได้กล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะเชิญเลยค่ะท่าน
วันนี้นะครับก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับกับชาวบ้าน ท่าน้ำอ้อยนะครับนะก็กับบ้านม่วงหักนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับทางครอบครัวของ โตอิมนะครับได้ทำโครงการดีๆเพื่อที่จะนำสิ่งของนะครับเอามามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อที่จะได้นำไปนะครับ รับประทานใช้ในในครัวเรือนเพราะเนื่องจากว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรา มีเชื้อโควิดเข้ามาระบาดและทำให้ประชาชนชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักของเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจสองนะครับทำอะไรก็ไม่ไม่ค่อยจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เม็ดเงินต่างๆที่เคยได้มาก็ลดน้อยถอยลงนะครับบางคนก็ตกงานก็มีนะครับจึงทำให้พ่อแม่พี่น้องเราเดือดร้อนทางครอบครัวโตอิมจึงได้จัดนะครับโครงการดีๆเพื่อที่จะนำสิ่งของถุงยังชีพนะเอามามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเยียวยารักษาความเดือดร้อนในครั้งนี้ครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนก็รับรู้รับทราบนะคะ ว่าเหมือนมีผลกระทบ ผลกระทบกันทั่วไปเลยนะคะ ก็ในครั้งนี้นะคะ ก็เราก็ได้จัดโครงการนะคะ มอบมอบ ถุงปันสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าน้ำอ้อยตำบลม่วงหักค่ะจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าหลังคาเรือนนะคะ ก็เราก็ได้มอบให้ ทั้งทั้งสองตำบลเลยนะคะ ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ ด้วยรักจากใจของ ของท่านนายกวิรัตโตอิม แล้วก็รองไพลินโตอิมค่ะ
ถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ค่ะ เป็นการสวัสดีปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักค่ะ
ค่ะรู้สึก
ค่ะก็ วันนี้นะคะก็เป็นลูกสาวนะคะของครอบครัวโตอิมนะคะก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็ดีใจแทน พี่น้องชาวบ้าน ตำบลท่าน้ำอ้อยแล้วก็ม่วงหักทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็ท่านก็จะได้รับถุงยังชีพนะคะในนั้นก็จะมีเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะของกินของใช้นะคะที่จำเป็นซึ่งเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะคะในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดนะคะก็มีความสุขค่ะแล้วก็ยินดีกับทุกท่านแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ครอบครัวของเรานะคะได้มอบให้กับประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่าแล้วมีนะคะก็ถือว่าเป็นเอ่อ ความสุขนะคะของประชาชนและของเป็นผู้มอบด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ นะคะขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราสองคนนะ ก็ได้มาร่วมแจกของแจกถุงยังชีพของท่านเทศมนตรี ท่าน้ำอ้อยนะคะ ร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมและคุณไพลินโตอิมในงานนี้นะคะ เราเจอน้องรักของเราอดีตนางงาม สวัสดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเพชรรา
อ่า
คุดหอมค่ะเป็นอดีตนางงามค่ะ
ค่ะอ่ามา อ่ะวันนี้สองรายการเลยนะอ่ะเออน้องเพชรเนี่ยเขาเข้าสู่วงการนางงามตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็ติดหนึ่งในสิบ
ค่ะ
นางสาวไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรเนี่ยเคยลงหน้าปก Star Express วันนี้ก็มาเจอน้องรักเป็นไงตอนนี้ทำอะไรจ๊ะ
ตอนนี้ทำผ้าม่านอยู่ค่ะ เป็นผ้าม่านตาคีค่ะ ครับ
ตรงไหน
ร้านผ้าม่าน เอ่อ อยู่ตรงข้ามกับแป๊ะโอ่งค่ะ
อ่ะบอกเบอร์โทร
เอ่อ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดแปด ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อได้เลยนะคะ ลดราคาเป็นพิเศษถ้าพี่แนนซี่ติดต่อมา ลดมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ โควิดนะคะ <chuckles>
นี่เราเห็นเขาตั้งแต่เด็กนะ ตอนนี้เราก็เป็นเด็กเนาะ
ค่ะ โอ้ยยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ
<laughs> อ่ะเพชรเล่าถึงนางงามสมัยก่อนดีไหม
ค่ะ สมัยก่อนเหรอคะ เป็นนางงาม ต้องนั่งยิ้มนะคะ
อ่า
นั่งยิ้ม ขาต้องติดกันนะคะ แบบว่า เอ่อ ตอนประกวดก็ชุดก็จะไม่โป๊อะไรมากค่ะ ประกวดปีเสาวนีปการนัง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ก็กุลสตรีไทยไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอออ่ะแล้วปัจจุบันว่าไง
ปัจจุบันก็ เอ่อ ช่วยพี่สาวทำธุรกิจครอบครัวเป็นทำผ้าม่านน่ะค่ะ
แล้วนางงามปัจจุบันรู้สึกยังไง
ก็ดีค่ะ สวยค่ะ เขาจะมั่นใจมากน่ะค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็เหมาะสมกับตาม เอ่อ ยุคสมัยน่ะค่ะ
ก็คิดจะกลับเข้าวงการมา
กลับไป ไป เอ่อ ช่วยพี่แนนทำ
<laughs> นางงาม
ทำงานแล้วได้ค่ะ ทำนางงามค่ะ
ก็คือตอนนี้ดิฉันมีโรงเรียนการแสดงสร้างหนังสร้างละคร ตอนนี้เขาจะจับไปเป็นกรรมการนางงาม ก็ต้องเอาน้องสาวเราไปนะคะ ก็ฝากน้องเพชรราคุดหอมนะคะ อดีตผู้เข้าประกวดหนึ่งในสิบนางสาวไทยรุ่น
สาวินีปการนังค่ะ
นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังสวยอยู่ อ่าสุดท้ายฝากเนื้อฝากตัวให้กำลังใจในยุคโควิดค่ะ
ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัว ก็ เอ่อ ดีใจมากเลยนะคะ ก็ขอให้พ้นโควิดไปด้วยกันน่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปร่วมแจกของกันเราไป
ค่ะ ค่ะเริ่ม ค่ะ
สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวนี้รอเจ้าภาพนั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก